ว่ามีเส้นเงินของบุคคลใกล้ชิดไปพัวพันกับเว็บพนันออนไลน์นะคะเจ้าตัวก็เลยงานนี้ดับเครื่องชนเอาข้อมูลออกมาแฉนายเก่าของตัวเองนะคะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ตั้งโต๊ะเลยค่ะตอบคำถามสื่อมวลชนประเด็นที่บิ๊กโจ๊กสั่งพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยอดีตรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสี่นำทองคำน้ำหนักสองร้อยสี่สิบหกบาทมูลค่ากว่าสิบล้านบาทไปติดสินบนหนึ่งในกรรมการปปชซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบสำนวนคดีบิ๊กโจ๊กกับพวกเพื่อขอให้ช่วยพ้นผิดกรณีเส้นเงินคนใกล้ชิดโยงเว็บพนันช่วงปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
พลตำรวจตรีจรูญเกียรติก็คือบิ๊กเต่าเนี่ยบอกว่าจากหลักฐานที่คณะทำงานรวบรวมมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดคลิปเสียงภาพถ่ายขณะเกิดเหตุและก็ข้อมูลจากบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้องมีน้ำหนักเพียงพอต่อการเอาผิดอดีตนายตำรวจคนดังนอกจากนี้ยังพบด้วยนะครับว่ามีบุคคลรายหนึ่งซึ่งมีตำแหน่งเป็นถึงอาจารย์ของมหาวิทยาลัยชื่อดังทำหน้าที่ให้คำปรึกษาด้านภาพลักษณ์ภาพลักษณ์แก่บิ๊กโจ๊กด้วยนะครับขณะนี้อยู่ระหว่างการเร่งตรวจสอบว่าบุคคลรายนี้มีความเชื่อมโยงในเรื่องของทองคำที่ใช้ในการติดสินบนหรือไม่หากพบว่ามีความผิดจะดำเนินคดีไม่ละเว้นเบื้องต้นครับ ออกหมายเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีให้เดินทางมารับทราบข้อหาแล้วทั้งสิ้นสามรายหนึ่งในนั้นก็คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และก็มีเจ้าหน้าที่ปปช.ด้วยนะครับทางบิ๊กเต่ายังบอกด้วยนะครับว่ากลุ่มพยานที่เข้ามาให้ข้อมูลไม่ได้เกิดจากการชี้นำของตำรวจแต่ทั้งหมดยินดีมาให้ข้อมูลเองเนื่องจากว่ารู้สึกว่าเก็บกดหลังเคยถูกอดีตตำรวจคนดังทำร้ายร่างกายนับครั้งไม่ถ้วนหนักสุดถึงขั้นใช้ปืนตบบ้องหูและข่มขู่เอาชีวิตรายละเอียดขอแถลงใหญ่เลยห้ามกราคมครับ
นะครับเรามีพยานหลักฐานมีน้ำหนักสามารถที่จะดำเนินการ สืบสวนสอบสวนนะครับและ สามารถที่จะ เอาเอาผิด กับกลุ่มผู้ถูกกล่าวหาได้นะครับเรายืนยันนะครับเขาเก็บกด นะครับเขาถูกกระทำนะครับ หลายคนหลายคน ถูกลงไม้ลงมือ หลายคนถูก เอาปืนจี้หัว นะครับเราต้องต้องพูดกันตามข้อเท็จจริง
โอ้โห
ครับ
คืออย่างกันในละครอ่ะถ้าฟังจากบิ๊กเต่าอ่ะใช่ไหมคะที่บอกว่าบางคนถูกลงไม้ลงมือถูกเอาปืนจี้หัวทีนี้มันก็ไปสอดคล้องกันกับพันตำรวจเอกภาคภูมิวันนี้ที่มีวาทกรรมเลยนะคะว่าจะขอเอาชนะความกลัวด้วยความกล้าจะขอเอาชนะความเท็จด้วยความจริง
นั่นน่ะ ครับ อืม
แล้วก็ยืนยันนะคะว่าสิ่งที่จะออกมาพูดเนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นการขายนายตัวเอง
ครับ ทีนี้คุณผู้ชมครับการออกมาเปิดเนี่ยเขาบอกว่ารู้เลยว่าการที่ผมออกมาเปิดจะเจออะไรในอนาคต
ค่ะ
ซึ่งผมพร้อม
เจ้าตัวบอกว่าละครฉากนี้
ครับ
มันใกล้จะจบแล้วนะคะนี่คือพันตำรวจเอกภาคภูมิที่ให้ข้อมูลว่าสาเหตุหลักที่ตัดสินใจเอาหลักฐานมาให้ตำรวจเพราะทนพฤติกรรมของอดีตนายตำรวจดังไม่ได้ที่ทั้งทำร้ายร่างกายข่มขู่เอารัดเอาเปรียบบังคับให้ตัวเองกับพรรคพวกที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาต้องรับผิดเรื่องต่างๆแทนจนครอบครัวได้รับผลกระทบและที่ออกมาพูดไม่ได้ถือเป็นการหักหลังทรยศอดีตเจ้านายทุกวันนี้ก็ยังให้ความเคารพรำลึกถึงบุญคุณแต่ทำเพราะยึดหลักความถูกต้องและต้องการชี้แจงข้อเท็จจริงแม้ทราบดีเหมือนที่พี่หนุ่มบอกว่าถ้าออกมาพูดแล้วจะเจอกับผลกระทบอะไรล่าสุดไม่กี่วันก่อนพันตำรวจเอกภาคภูมิบอกเพิ่งมีบุคคลปริศนาติดต่อมาหาเพื่อขอเข้าพบค่ะรวมถึงมียุทธการทางข้อมูลข่าวสารหรือ
ครับ
ไอ โอ โจมตีครอบครัวเพื่อทำลายความสัมพันธ์ด้วยค่ะ
สงสารน้องๆเหล่านั้นนะครับ วันนี้ผมจะเอาชนะความกลัวด้วยความกล้านะครับ จะเอาชนะความเท็จด้วยความจริง และจะต่อสู้อย่างเปิดเผย เพื่อเอาชนะวิธีสกปรกครับ ถ้าต้องทำเพื่อน้องๆ เพื่อตำรวจส่วนรวมนะครับ เพื่อองค์กรนะครับ ถ้าถูกจะต้องถูกว่ากล่าวหาว่าการกระทำอย่างนี้ขายนายทรยศหักหลังอะไรก็ตามนะครับ ถ้าเพื่อถ้าการพูดความจริงแล้วมันทำให้ คนอื่นเขาได้รับความเป็นธรรม นะครับ ได้หลุดพ้นจาก บ่วงกรรมต่างๆ ที่ต้องทนรับมาเป็นเวลาสิบปีเนี่ย ให้ทรยศอีกสิบอีกอีกสิบครั้งเนี่ย ผมก็ไม่ลังเลครับ
นี่แหละครับโอ้โหก็เลยกลายเป็นวลีเด็ด
ค่ะ
ของข่าวใหญ่วันนี้ฮะ
ค่ะให้ทรยศอีกเป็นสิบครั้งก็ไม่ลังเล
แต่ก่อนหน้านี้ถ้าไปสัมภาษณ์กับบิ๊กตำรวจคนดังกล่าวเนี่ยบอกเลยครับผมรู้นะว่าที่ออกมาพูดแบบนี้เพราะอะไร
ค่ะ
ไม่โกรธแต่เสียใจนะครับแล้วก็มีการตั้งประเด็นกลับไปเหมือนกันว่าเอ๊ะการออกมาเปิดหน้าสื่อชนแบบนี้เนี่ยพันตำรวจ
อ่า อืม
อะไรจะเกิดขึ้นนะครับดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เอกภาคภูมิ ต้องการจะแลกกับการกลับเข้าไปรับราชการ
กับ วงการสีกากี
ในอาชีพตำรวจอีกครั้งหรือไม่
ใช่ไหมฮะน้องชายผมนะครับนะครับต้องโดน
หลังจากก่อนหน้านี้ถูกให้ออกจาก
ผมว่าไปพาดพิงถึงผู้กำกับ
ราชการเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามีชื่อไปพัวพันกับคดีเว็บพนันออนไลน์ทางพันตำรวจเอกภาคภูมิยืนยันว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกันนะครับ
ค่ะซึ่งข้อมูลที่พันตำรวจเอกภาคภูมิให้การกับตำรวจอ้างว่าเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาหกเจ็ด เดินทางไปพบบิ๊กโจ๊กแล้วก็พูดชื่อชายคนหนึ่งด้วยนะบอกว่าเจอกันที่อาคารแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพรับทองจำนวนดังกล่าวอยู่ในกล่องกระดาษขนาดใหญ่สองใบวันถัดมาก็เอาทองไปให้กับกรรมการปปชรายหนึ่งซึ่งนั่งอยู่ในรถตู้จอดอยู่ที่ลานจอดรถที่สมาคมชาวปักใต้อะสมาคมชาวปักใต้ก็เชื่อมโยงตัวบิ๊กโจ๊กอีกนะคะแล้วก็บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนกลางเดินมารับทองคำให้อ่านี่เป็นการกล่าวอ้างของทางพันตำรวจเอกภาคภูมิทีเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
หลักฐานอ่ะจะมีอะไรบ้างต้องรอจับตา ห้า มกราคมค่ะ
ทีนี้ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยนะครับเพราะก่อนหน้านี้ปปช.เองก็มอบหมายทนายไปแจ้งความดำเนินคดีกับตัวของคุณภาคภูมิด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ